ดีไหมไปแล้วนะ
อืม
ไปแล้วนะ
โคโคโซพร้อมยัง
โอเคเอาปรับ white balance กันให้แก้วถ่ายรูปจ้า ระหว่างรอ ชูก้าชูก้าลูนถ่ายรูป
เฮ้ยพี่เต้ยเรามีโรงส่วนตัวนะ
สองไปสองค่ะ
โอเค มา
กล้องพร้อมนะ โอเคอ่ะเอาพูดถึงวันวันนี้ก่อนพี่วัดเขาเรียกว่า
วัน
เริ่มเลย
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะฮะในการที่จะทำกิจกรรมแต่ลักษณะการทำก็คือส่วนมากแล้วจะเป็นออนไลน์ แต่วันนี้มาเป็น orientation ก็คือพูดคุยกันทำความเข้าใจกัน แล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่เราบอกว่าเราอยากจะได้จากพวกเขาบ้าง แล้วอยากให้เขาปรับตัวกันแบบไหนนะฮะก็วันนี้ก็มีอยู่สองเซอร์ไพรส์ก็คือว่าในปีนี้นอกจากว่ามีสิบมงกุฎแล้วเนี่ย ยังค้นหาอีกห้าคน ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในสิบคนที่เราได้ตำแหน่งอยู่แล้วเนี่ย เพื่อจะส่งไปเป็นนางแบบประจำในต่างประเทศ
อ่า
นะครับซึ่ง ห้าตำแหน่งนี้เราเรียกว่า Grand Model ก็คือ ห้า คนนี้จะถูกประกาศก่อนการประกาศผลการตัดสิน สิบ คนสุดท้าย แล้วก็จะต้องย้ายไปอยู่ที่อินโดนีเซียตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม และถึงสิ้นสุดสัญญาคือ สาม เดือน
อันนี้คือโปรเจกต์ใหม่ที่เพิ่ม
อันนี้คือโปรเจกต์ที่เราอยากจะเติมความฝัน เพราะว่าเวทีนางงามเนี่ยมันเป็นเพียงกุศโลบายที่สร้างขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะ ขยาย <coughs> หรือให้โอกาสความสามารถของคน ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นนางแบบ หลายคนบอกว่าอ้าว เขาสูงเขาคล้ำเขามีสเกลเหมือนนางแบบเขาก็เต็มที่แต่ว่าเขาอาจจะร้องเพลงไม่เป็น เพราะฉะนั้นเราก็เลยเพิ่มตรงนี้มาว่า ในปีนี้เราเริ่มนำร่องห้าคน <coughs> ห้าคนนี้จะต้องเป็นห้าคนที่พร้อมไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็จะต้องออกจากประเทศไทยเนี่ยแน่ๆเลยคือหนึ่งกรกฎาคม ไปอยู่ในต่างประเทศสามเดือนโดยเราดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดตั๋วเครื่องบินอาหารที่พัก ค่าใช้จ่ายมีเงินให้ใช้ในแต่ละเดือน แล้วก็มีงานเดินแบบถ่ายแบบให้ แล้วก็อันนั้นหลังจากมีงานแล้วส่วนแบ่งก็คือตามข้อกำหนดซึ่งกันและกัน
นะ
ก็ถือว่าเป็นความเป็นความเป็นความแปลกใหม่ที่ จะเกิดขึ้นในปีนี้ครับ
ดังนั้นนะความที่แบบว่าพี่บอกว่าแค่ star ไม่พอแล้วตอนนี้มันต้องมีโมเดลมาด้วยถูกไหม
คือโมเดลก็เป็นส่วนหนึ่งของ star นะเพียงแต่ว่าเป็น star ที่ห้ามพูดเยอะ ห้ามยิ้มเยอะนะฮะแต่สามารถจะเดินได้สวยบนรันเวย์นะบางคนอาจจะว่าร้องเพลงไม่ได้เลย ฉันพูดไม่เก่งเลย ฉันสมองไม่ดีมาก แต่ฉัน performance ดี หน้าดีคมนะฮะความสูงดีอะไรดี จะมีโอกาสไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้โอกาสตกคนสำหรับคนที่ไม่ยอมเปล่งเสียง ก็คือสวยเมื่อถ่ายภาพ สวยเมื่อเดินบนแคทวอล์กห้าคนนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์นำร่องนะครับ หลังจากกลับมาจากอินโดนีเซียก็ จะมีประเทศอื่นรองรับต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะครับทุก quarter เนี่ยสามเดือนก็จะได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศประเทศหนึ่งครับ
อ่ะอันนี้ก็คืออันนี้เป็นเริ่มต้นแล้วมันก็ขอเคลียร์ประเด็นต่างๆก่อนนะ
อ่ะ อีกเริ่มหนึ่งอีกเริ่มหนึ่งอีกเริ่มต้นหนึ่งก็คือปีนี้นะครับเราเน้นความเป็นอินฟลูเอนเซอร์มากขึ้นนะครับวันนี้เราให้โจทย์ไปตั้งแต่วินาทีที่ให้ไปจนถึงวันที่สิบหกเที่ยงคืน ใครได้ Affiliate หมายความว่าเราต้องการให้ทุกคนมีรายได้เราต้องการให้คนได้เงินสด หนึ่งแสน บาททุกคนใครสามารถทำตามโจทย์นี้ได้นะครับเราจะพาไปเปิดหูเปิดตาที่เวียดนามในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก่อนเข้ากองเพื่อพาเหมือนกับโรดทัวร์แล้วก็แบบ outing กันในต่างประเทศนี่คือหนึ่งโปรเจกต์ใหม่ซึ่งทุกคนกับก็เซอร์ไพรส์นะครับเพราะฉะนั้นมีเวลาเพียงแค่จากวันนี้ถึงวันที่สิบหกทำตามโจทย์ให้ได้คุณจะได้เงิน หนึ่งแสน บาทพร้อมกับไปเที่ยวกับเราสามวันเพื่อไป outing ก่อนเข้ากองครับ
อ่า
อีกหนึ่งโปรเจกต์ครับที่ใช้เงินเยอะมากครับ
อีกหนึ่งโปร อีกหนึ่งโปรเจกต์อ่ะ
อ่ะเชิญฮะ
ถามก่อนหน้านี้ก็คือมันมีเรื่องประเด็นมาก็คือวันวันเปิดฮอ
อ่ะ
ที่นางงามก็คือของปีนี้
ครับ อ่ะ
ไม่ได้ไปร่วมเลย
<laughs> ก็มีไปบ้างฮะสองคนฮะ
มี มีอ่ามีไปนิดนึงแต่มัน
ครับ
ก็เลยเกิดว่าเอออิงฟ้าก็เลยออกมาพูดด้วยทางเราก็คือแบบเห็นด้วยกับอิงฟ้า
เห็นด้วยครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยการที่ทุกคนอยากมามิสแกรนด์เนี่ย สิ่งสำคัญเลยก็คือว่า เราจะต้องพร้อมใช้อย่างที่บอก แต่เราไม่ได้หมายความว่าเราอยากรบกวนน้องๆนะ แต่อยากให้น้องๆคิดอยู่เสมอว่าที่ไหนมีแสงที่นั่นต้องมีเรา ที่ไหนมีโอกาสที่นั่นต้องมีเราที่ไหนมีเพื่อนๆพี่ๆสื่อมวลชนที่นั่นต้องมีเราเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับเราก้าวข้ามยุคโบราณการประกวดแล้ว นะยุคโบราณการประกวดมันมีมันเนิ่นนานแล้วใครจะยังคงอยู่แบบนั้นเป็นเรื่องของเขาแต่มิสแกรนด์ก้าวข้ามมาเสร็จสิ้นแล้วคนที่จะประสบความสำเร็จได้ต้องอยู่กับสื่อมวลชนเป็นต้องอยู่กับโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นต้องเล่นแสงเป็นต้องอ้อร้อต่อแฟนคลับได้นั่นก็คือคุณสมบัติที่เราอยากที่จะให้เขาคิดว่าเขาควรจะต้องทำเราก็เลย เราก็เลยคิดว่าโอเคสิ่งที่อิงฟ้าพูดมันมันก็ถูกต้องนะ นะครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็นความคิดของคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วในการยึดความนิยมจากประชาชนครับ
คิดว่าอันนี้จะเป็นบทเรียนกับน้องๆได้ไหมเพราะว่ามันต้องมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้ไหมต้องมีความกระหายมงมากกว่านี้ไหม
อย่า อย่าอย่าถึงขนาดเป็นบทเรียนเลยเป็นคำแนะนำซึ่งอยากให้ทุกคนยอมรับดีกว่าเพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้มาแล้วจะไม่ดีนะแต่หมายความว่าเฮ้ยโอกาสหน้าเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะไปประกวดเวทีไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีโอกาส คุณจะต้องแบบไม่ทิ้งโอกาสนะฮะเราต้อง planning ตัวเองให้ดีว่าในโอกาสและจังหวะนั้นๆคุณจะได้เจอใครถ้าไปแล้วมันไม่ได้เจอใครเยอะโอเคเราเข้าใจแต่ถ้าเจอสื่อมวลชนเจอเจ้าของแล้วก็เจอความ once in the lifetime ก็คือเราไม่ได้เปิดฮอกันทุกทุกเดือนหรือทุกปีแล้วก็ครั้งแรกก็เอาไปเป็นสักขีพยานสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คิดแบบนี้มากกว่าแต่ไม่ได้ต้องถึงขนาดเป็นเป็นบทเรียนนะครับ
ก็คือเหมือนฝากไว้ให้คิด
ฝากไว้นิดนึงว่าไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครเนี่ยคุณจะต้องพยายาม ตีโจทย์ให้แตก สังคมคนไทยหรือสังคมคนต่างประเทศ มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เขาว่า pay attention ก็คือการให้การเข้าร่วมในวาระที่เหมาะสม คุณก็จะกลายเป็นคนพิเศษครับ
ค่ะบอสแล้วหลังจากที่แบบอิงฟ้าพูดออกไปเงี้ยค่ะ
นะฮะ
ในกลุ่มหรือว่าน้องๆอะไรเงี้ยได้มีหลังไมค์
ไปซีเรียสอะไรเยอะ
แต่วันนี้เขาก็เปิดตัวพร้อมเราด้วย
เปิดตัวพร้อมกันเลย
ก็โชคดีที่ผม ส่งคำเชิญก่อนสักชั่วโมงเดียวครับ ก็ถือว่ารอดตัวไปเพราะว่าวันนั้นตื่นเช้าก็ได้ story ก่อน เอาเป็นว่าไม่ว่าเวทีไหนก็แล้วแต่นะครับ มันมีบริบทที่แตกต่างกัน ก็ไปดูนะฮะ อย่างเช่นกีฬาสีอย่างเงี้ยแกรนด์เราก็เล่นแบบนึงนะฮะ เวทีอื่นเขาก็เล่นกันอีกแบบนึง มันก็น่ารักดีนะฮะ มันคนละแบบกันคนละสไตล์กันก็ ก็ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากที่จะแบบคิดว่าใครดีกว่าใคร ไม่แน่คนเขาอาจจะชอบสไตล์นั้นก็ได้ ที่แบบเอออยากแข่งกีฬาแบบนั้น ก็ไปเวทีนั้น แต่ผมยังยืนยันนะครับว่าเวทีนางสาวไทย และเวที Miss Thailand Universe สองเวทีนี้ผู้เข้าประกวดในทุกระดับชั้นไม่ว่าจะระดับจังหวัด ผู้สมัครประจำจังหวัดและตกรอบจังหวัด ตอนนี้แผนกของเราแอดมินเนี่ยได้ ระบุชื่อไว้ค่อนข้างชัดเจนว่ามีใครบ้าง ตรวจสอบข้อมูลหมด เพื่อเอาเก็บไว้สำหรับส่งให้กับ พี ดี ทุกคนว่ารายชื่อเหล่านี้ถ้ามาสมัครไม่รับนะครับ อย่าหลงเข้ามาเพราะเราขี้เกียจกรองออกหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเลือกเพราะว่ารสนิยมแต่ละเวทีไม่เหมือนกัน เราต้องพูดตรงๆทำไมเราถึงทำอย่างนี้ ลดการกระทบกระแทก ลดการเปรียบเทียบ พยายามจะลดความขัดแย้ง โดยปัจจุบันเนี่ย เราตัดตัดทุกอย่างจนเราจะไม่พูดถึงกันแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็คือการตัดอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่อยากเกี่ยวข้องกัน ก็เท่านั้นเองครับ เพราะว่าแต่ละเวทีมันไม่เหมือนกัน เวทีมิสแกรนด์เป็นเวที บ้าเลือด เสียงดัง เอะอะโวยวาย ด่ารัฐบาล ด่าคนคอร์รัปชัน บางเวทีเขาอาจจะชอบคนคอร์รัปชัน ชอบรัฐบาล ชอบลุงตู่ ชอบประยุทธ์ ชอบทหาร เป่านกหวีด วิ่งตามถนน เป็นแฟนคลับลุง มาห้อยคอ เรื่องของเขา นั่นเป็นสิทธิ์ของเขา ประจักษ์ด้วยหลักฐานนะครับ ชอบนั่งกับพื้น ชอบกราบซีเมนต์ ชอบความร้อน ชอบแต่งหรูอยู่สบาย เรื่องของเขา ทุกคนมีสิทธิ์เป็นตัวของตัวเอง ผมจึงไม่อยากเอา ประชาธิปไตยที่แท้จริง กับประชาธิปไตยจอมปลอม ที่หลอกกินคนไทยมาเกี่ยวข้องกันก็แยกจากกัน ก็เท่านั้นเอง ส่วนเวที Universe เราก็เคารพ เพราะว่ามันเป็นของคนไทยแล้ว เราไม่เกี่ยวกันเพราะว่าหนึ่ง เรายังคงยืนยันว่าเราไม่ได้รับผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว เรายังคงยืนยันว่าไม่รับผู้หญิงที่มีลูกแล้ว เราคงยืนยันว่าเราไม่รับผู้หญิงที่ transgender เราบอกเหตุผลไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปคนละด้านเนี่ยมันก็เลยไม่มีอะไรที่อยากจะต้องพูดและเราก็เลยบอกว่าเออมันจะได้แบบชัดเจนด้วยในเรื่องของ category นะครับซึ่งมันก็มีผลต่อในระดับประเทศด้วย นะครับคุณลองคิดดูนะครับว่า ถ้าสมมุติประเทศหนึ่งสมมุติผมยกตัวอย่าง ถ้าสมมุติว่าประเทศหนึ่งอย่างประเทศเปรู ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังคงประกวดรวมกัน ที่หนึ่งเป็นผู้หญิงแท้สมมุตินะแล้วตำแหน่งมิสแกรนด์ คนที่มาประกวด สามารถเข้ามาประกวดแล้วกลายเป็น transgender แล้วต้องส่งมาแกนมันก็เกิดความเป็นไปไม่ได้การทำงานก็ถือว่าล้มเหลวก็ต้องยกเลิกกันใหม่ จึงไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆทั้งสิ้นเราก็เป็นเราแบบนี้ก็เลยต้องค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น ใครจะเลือกอะไรไม่ใช่ความผิดใครจะอยู่กับใครไม่ใช่ความผิด นะครับเราก็อยู่ของเราเท่านั้นเองไม่อยากเกี่ยวข้องนะครับ
ต่อ
<laughs>
เรื่องสัญญานิดนึงตอนนี้มันน้องๆหลายๆคนสำหรับปีนี้นะพี่
ครับ ฮะ ฮะ
มันมีปัญหาเรื่องสัญญาศิลปินสัญญานักแสดงสัญญาอะไรต่างๆใช่มันกลายเป็นแบบว่าพี่กลัวมันประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไหมเพราะว่าก่อนปีที่แล้วก็อิงฟ้าโดนมันส่วนนี้เลย
ครับ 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 ยังไม่ไปไหนเลยคดีก็ยังเยอะแยะนะครับเอาเป็นว่าใครที่ยังมีสัญญาค้างเนี่ยเราพูดทุกครั้งนะครับทุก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 ปี นะฮะแต่ปีนี้ ก็จะยิ่งย้ำกันลงไปใหญ่ว่า ใครมีสัญญาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รางวัลเป็นผู้ชนะหรืออยู่ในทีม เพราะไม่อยากที่จะไปวุ่นวาย ทะเลาะวิวาททางกฎหมายกับใคร แล้วในปีนี้เนี่ยจะเพิ่มกฎไปว่านอกจากว่า ไม่อนุญาตให้มีสัญญากับใครแล้วหรือถ้ามีต้องยกเลิกก่อนเนี่ย ถ้าพิสูจน์ได้ย้อนหลังว่ายังคงมีสัญญาหรือรู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่แน่ใจแล้วมันเกิดขึ้น นะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีการลงโทษแล้ว นะฮะการลงโทษของเราก็ขึ้นอยู่กับบริบทเช่นอาจจะแบบต้องคืนตำแหน่งให้เรา นะครับแล้วก็ต้องคืนของรางวัลให้เราหรือจะต้องลงโทษมากกว่านั้นก็ได้ เที่ยวนี้จะมีการระบุบอกในวันเข้ากองสามเมษายนอย่างเป็นทางการและต้องเซ็นรับผิดชอบตัวเองครับ
พี่มี deadline ไหมว่าต้องเคลียร์ทุกอย่างให้จบก่อนวันที่สามเมษายน
ถูกต้องครับอย่างน้อยนะฮะก็ฝากบอกด้วยว่าทุกคนจะต้องเคลียร์ให้จบก่อน ที่จะอยู่กับเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆคือสามเมษายนต้องต้องเคลียร์แล้วเพราะหลังจากสามเมษายนแล้วเนี่ย ทุกคนจะต้องแบบโล่งแล้วเราถึงให้คะแนนได้นะครับก็ถ้าใครยังมีอยู่เนี่ยในห้องดำก็เป็นด่านสุดท้ายต้องสารภาพแล้วก็ ไม่มีสิทธิ์ได้รางวัลครับ
ตอนนี้ยังไม่เจอ
ว่าค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีคนที่ยังคาคาคาราคาซังอยู่มีนะครับมีฮะ
น้ำสาวน้ำหมดสัญญายังก็จะหมดสัญญาเออ
หืม น้ำ พัชรพร
จ้ะ
ครับหมดครับทำไมอ่ะ
อ่ะ ต่อหรือไม่ต่อยังไง
อ๋อ หลายคนที่หมดสัญญาแล้วก็ไม่ได้ต่อนะครับอันนี้จริงๆครับแต่เรายังสนิทกันและยังทำงานด้วยกัน นะครับ จะต่อเฉพาะบางคนเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ มีปัญหากันนะครับ ยังคงไปศาลด้วยกันนะฮะ ยังคง มีคดีกับคุณประยุทธ์สำหรับสำหรับน้ำนะฮะ เธอเธอมีเกียรติสูงสุดเธอได้รับคดีจากคุณประยุทธ์ ยังปรึกษากันยังทำงานด้วยกันเพียงแค่ว่า น้องก็เติบโตของน้องถ้ามีอะไรน้องก็รับเต็ม นะฮะมีอะไรถ้าเราแนะนำให้เราก็แบ่งกันแต่ไม่ต้องมาแบบเอ้ยอยู่ในสัญญาต้องใช้ เอ อาร์ ต้องใช้ property ของบริษัท ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องมาปรึกษาเราทุกเรื่องไม่จำเป็นฮะ นะฮะอยากไปปารีสก็ไปฮะ
อ่า
แต่ก่อนคือจะไปก็ต้องบอกนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อยากไปไหนก็ไปเพราะว่าโตแล้วแล้วก็ทุกอย่างผมคิดว่าทุกคนมัน มันต้องดูแลตัวเองได้ด้วยนะครับ ครับโอเคเนาะ
สุดท้ายอ่ะ
อืม
บอสฝากเลยค่ะสำหรับปีนี้เริ่มขึ้นละ
ก็ ก็ฝากด้วยนะครับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม นะครับหวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขกับการชมนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับพยายามที่จะทำให้ทีมนี้นะครับทั้งเจ็ดสิบเจ็ดคนนั้น สามารถสร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้กับทุกคนได้ใน ในท่ามกลางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่ค่อนข้างที่จะแบบย่ำแย่มากแล้วก็การเลือกตั้งกำลังจะเข้ามาถึง ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับคาดว่าทุกคนคงจะได้รับการ ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นแคมเปญของเราในครั้งนี้นอกจากความบันเทิงแล้วเนี่ยเราจะให้น้องเจ็ดสิบเจ็ดคนเนี่ยสามารถจะ drive เรื่องของการคอร์รัปชันหรือสามารถคิดให้ดีในการเลือกนะฮะตัวแทนของประชาชนและคอยต่อต้านการขี้โกงของนักการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนให้กำลังใจน้องเยอะๆนะครับน้องไม่ได้มาเป็นแค่ประกวดแต่น้องกำลังจะมาเพียงแค่ให้ทุกคนนั้นได้หันมาฟังน้องมากขึ้นดูน้องมากขึ้นและน้องจะคืนประโยชน์ให้กับประเทศและสังคมนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ
โอเคค่ะโอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อย่าลืมนะครับสิบเจ็ด สิบเจ็ดมีนาคมนี้นะครับ เอ็ม จี ไอ Hall เข้าฟรีทุกคน สื่อมวลชนทุกท่านผู้สนใจการเมืองนะครับแฟนคลับทุกคนเข้าฟรีหมดและน้องเจ็ดสิบเจ็ดคนจะเป็นคนถามหัวหน้าพรรคการเมืองนะครับเราจะมีการ โชว์วิสัยทัศน์ ก่อน ก่อนที่จะยุบสภาคาดว่านะฮะ
เขาก็จะได้ยุบใช่ไหม
คาดว่า อะไรนะ
จะได้ยุบใช่ไหม
ยุบสิครับมันต้องยุบอยู่แล้วฮะ
ชื่องานอะไรวันนั้นชื่องาน
อ่ามิสแกรนด์กับอ่ากับหลังการเลือกตั้งหกหกครับ
โอเค
ยุบอยู่แล้วฮะไม่ยุบก็ต้องยุบนะฮะต้องยุบฮะเพราะมันหมดอายุครับ
เดือดแน่นอนใช่ไหมคะบอส
เดือดก็ตอนนี้ที่รับปากมาก็มีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะฮะคุณสุดารัตน์ไทยรักไทยท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับอืมก้าวไกลนะฮะก็ก็มากันหมดประชาธิปัตย์พรรคที่ไม่ยอมมาก็คือพรรคคุณประยุทธ์จำชื่อไม่ได้นะฮะชื่อชื่อชื่อใหม่แล้วก็พรรคคุณประวิตรนะที่ยังไม่ยอมมาแต่ว่าพยายามพูดมาว่าส่งคนนู้นคนนี้มาแทนได้ไหมครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะถลำไปการเมืองอีกนะฮะ
พี่ไว้ไปถ่ายรูปหน่อย
ฝากโชว์มีเลิฟด้วยนะเดี๋ยวจะไม่อยู่ทั้งสิบห้าวันจะไปบราซิลบ่ายนี้เย็นนี้